สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้ย ครับสวัสดีครับ
โอ้ยนอเว้ามาตั้งหลายนาทีแล้วลืมเปิดกล่องวันนี้หน้าศูนย์เด้
ผิดพลาดทางเทคนิค
FC เลยบ่ได้ยินว่าต้มปลาอยู่ไอ้เมืองอุบลแซ่บส่ำใดเนาะ
บ่เป็นหยังดอกบ่ยินมือมาจะฟัง มื้อนี้จะฟังทำมื้อนี้
<laughs> โอ้สร้างเป็นว่ามันกดแล้วเด้เมื่อกี้หั่นลืมข้าว
ผิดพลาดทางเทคนิค
เว้าถึงเลขก่อนงวดเมื่อกี้เขารถพามา เขารถพามาแล้วก็ ฮานอยเขาสามคู่ติบ่พ่อ
แม่น เขา26 40 08
ค่ะ จ้าพ่อ
มันก็พอได้เก็บเกี่ยวนี่ดอก
อื
25
ม
เลขลาวมันออก25รถพามา
แมนค่ะ
แต่ยังใครอยู่รถซอยไว้
<laughs>
ถ้ารถบ่ซอยไว้ก็ตายแท้แต่โดนมันว่า
โอ้ยบ่ตายดอก
เอาตายตัว รถบ่มีรถพามาแจกจะปั๊บบ่ได้กัน
อืม ตั้งหลักไหม
แจกจะมับ แจกจะมับบ่เนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราบวกน้อยน้อยบวกเรา
ค่ะพ่อ
เด่นไปที่เลข5
เม็ดเดียวอีกคือเก่าบ่มื้อนี่
แมนเอามีเดียวเลยขาดที่ไรเม็ด
ค่ะลาวเด่นไปที่5ค่ะ
59 55 35
จับคู่59 35
55 55
55ค่ะ
35
ค่ะ35แล้วก็55
เอาโอ้สลับแต้มแดงให้มันบ่
เอาพ่อเอาอันใดก่อนหนูเขียน59 35 55แหม
บอกเอาใส่ก็เอาใส่เพราะว่าปกติแล้วมัน59 55 35
เอา <laughs> เอาอีกแล้วเด้อนี่เออ
บ่แม่นหยังเอาโลดมันสิไปซั่นบ่จัก
เขียนจังใดก็ออกคือเก่านั่นล่ะ
เฮ็ดจังได๋ล่ะเอาทีนี้ก็จับ3ตัว
สามตัวค่ะ
535
535
แล้วก็ ตัวกัน
ตัวกันค่ะ
75
75
79
79
76
76
3ตัว976
976ค่ะ
จับคู่ตัวจับคู่เฮานี่เฮ็ดไว้อย่างละคู่เลย3ตัว
ค่ะ
บ่เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดหลายมันก็สิออกเดียวคู่เดียวมันคือเก่ามันน่ะ
นั่น
ตัว บ่เห็นออกบ่เห็นมันออกหลายเทื่อหน้าเลขอ่านเลขกันลาว
ค่ะ
มันประหยัดตัวเลขกระดอกกระเดี่ย
อืม แม่นอยู่ดอกออกซ้ำกันอยู่ว่าสันติ
แม่น อันนี้ว่างัวว่าหันมันก็ซ้ำทั้งเลข3ทั้งเลข2นี่เห็นบ่นี่
แม่นจ้ะแม่น
3 2โต2 2โตเห็นบ่นี่
โอ้ประหยัดติเดี๋ยวนี้เลขก็ยังประหยัดเนาะเศรษฐกิจบ่ดีก็ได้
แม่น แม่นตัวเศรษฐกิจบ่ดีหาเงินบ่ได้
<laughs>
สิไปทำงานหลายๆก็ค่าจ้างก็สิแพงติ
ค่ะพ่อ
ค่าจ้างก็สิแพงติ
สร้างว่าแท้ติ
เอาเลขทางเลือกไปดู2 คู่
เลข ได้ค่ะ
3 4 1
341
7 5 4
754ค่ะ
เลขมันนี่งามมีนี่มีแต่คูมงาม
ค่ะพ่อ
รถผ้ามาไว้ข้างหลังเก่าบ่มันยังถือ
เอาได้ จังใดก็ได้เนอะเฮาเป็นผู้บอกเนาะเออ
เอาเดี๋ยวจับไปข้างหลังตลอดบ่มันคือหมานเดี๋ยววะ
<laughs>
ไปที่ฮานอย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยวันนี้ เด่น6กับ5
เด่นวิ่งรูด6กับ5ค่ะ
6ก็มี62 64 68 60
จับคู่62 64 68 60
51 53 57 59
51 53 57 59ค่ะ
แอนแอนต่อไป ซอปาเดอร์จะออกแล้ว
บ่น่ะ <laughs>
เลขรถพามา
รถพามาค่ะ
5606
5606ค่ะ
มันไปน้ำกันเบิดตลอดได้เลยมัน
โอ้ยงามอยู่ที่รถพามามันสิออก3ตัวตรงคุณบอกมื้อแรกนี่
จังหวะเด้อบาด
560กับ606บ่ถ้าสิตัดเป็น3ตัวนี่
บ่แล้ว5606มันบ่
จ้า
ถ้าเราจะตัด3ตัวเราก็ตัด606อยู่ที่แหละ
โอ้ย606เม็ดเดียวเลยตี
แม่น
โอ้ยถ้าออกมาอีหลีนี่สิบ่ได้ไปขอซื้อเพิ่นมาเก็บไว้ซะบ่น้อ606นี่
สอบว่าเหลียวอยู่นี่
เอ้า
ซ่อมยังไม่เสร็จเลย
ค่ะพ่อ
นี่ บ่ซื้อมันก็บ่ขายดอกคนบ่มีรถใส่ดอกมีคันเดียว
<laughs> มื้อนี้มีพิเศษบ่มีคิดมากโตใดพิเศษบ่พ่อมื้อนี้ฮานอยกับลาวนี่
วันนี้ฮานอย ชอบส่วนตัว68 57 60 59
68 57 60 59โอ้ สี่โตท้ายนี่บ่
แม่น
อืม
ที่เลขมันเด่น5เลขมันหน้ามันจะมา โอ้ยเลขมันละ คิดหามันละมาเพิ่นอรด
ค่ะ
เลขมือนี่เด้อเดี๋ยว ติด 5
โอ้ ไอ้ฮานอยก็มี60คือกันตัวนี้รถพามาก็6006นี่ห่วย
แม่นมันก็ลง6กับ5นี่มันฮานอย
ค่ะ
ลงเด่น6กับ5ลาวก็เด่น5
รถพามาก็มี 6มี 5 อีก
รถพามาก็มี 5กับ6
เอ้ยหยุดอยู่บ่น้อ5กับ6มื้อแลงนี่น้อ
5กับ6นี่ขาดว่า เนี่ยมันเคยมามันสิมาแต่เนาะ
ลาวยังมาเด่นหาอีกดิบาดนี่โอ้ยตายแล้วบัดนี้หยุดบ่อยู่ดอกมื้อแลงนี่
แม่น เอาไป สัก2คู่
ค่ะพ่อ
55กับ53
โอ้เน้นพิเศษไปที่55กับ5 5335เนาะอันเดียวกันนั่นละวะ
แม่น 35นี่แหละ53 35นี่แหละ
ค่ะพ่อ
มันเพื่อนมา535เฮ็ดจังได๋เลขเนาะ
เอา อะไรก็เกิดขึ้นได้ตัวเลขยังบ่ออกเนาะ
ตัว มันก็มีแต่มันมาเกี่ยวกันอ้อมล้อมล้อมมาไว้เนาะ
ค่ะ
อันที่ว่าจังได หาแนวเว้าก็บ่ถือ
นั่น
เอ๊ะให้มันมามีโชคให้มันมาแน่ไอ้ที่ก็ได้
ค่ะพ่อ
เพราะว่าสิเลยมีกำลังใจ ถ้าถูกหวยเนี่ยกำลังใจมันมา เต็มร้อยเด้
แมนค่ะ
ถ้าไม่ถูกมันก็หงอยไปเกะหงอยไปเต็มร้อยเหมือนกัน
แมนถูกต้องค่ะพ่อ พูดอีกก็ถูกอีกนี่เขาว่า
แต่กันแต่เนี่ยนี่คือกำลังใจ
ค่ะ
กำลังใจที่เธอไม่รู้เขาว่า
นั่น ออกไปมองมาเลยสิร้องเพลงสู่กันฟังอีกแล้ว
มือนี้ยังบ่ห้องดอกพอกินข้าวอิ่มห้องบ่ได้
โอ้
ลูกคอบ่แลน
โอ้
ตองกระถิงหนังตามันก็ย้อนซะแล้ว
ค่ะ
ลูกคอมันก็บ่ค่อยไหลเด้
อืม
บาดนี้มันก็ทิ่มครึมคือจังหมดกี่ตกนี่เดี๋ยวนี้
โอ้ยอยู่นี่ตกไปแล้วดิอยู่นี่
แม่นบ่
ค่ะ
โอ้ยมันสิแล่นมาบ้านพ่อไปแล้วซั่น
โอ้ยมันกำลังไหลไป
จังว่าโอ้มันคึมๆขึ้นสิตกแน่นอนวะกินข้าวอิ่มแล้วนอนเวียนบ่วะ
นั่น <laughs> อย่าให้ไอ้รถ
นอนแรงบ่นอนเวียน
วันนี้เขาเอามาเอารถไปผัดซ่อมบ่แล้วที่บาดนี่ค่าตะนอนเว้นหลาย
โอ้บ่เป็นหยังเพื่อไว้อยู่
โอ้นัดเวลาเผื่อไว้อยูนบ่
เพื่อไว้อยู่ว่าจะฝากมาเอาเด้อว่าซั่น
ค่ะ
ให้เฮ็ดแต่ก่อนของรถมันเฮ็ดยากรถรุ่นใหม่เนาะ
ค่ะพ่อ
อย่างน้อยๆใช้เวลา2 วันพุ่น
โอ้ยปานนั้นเลยติ
ซ่อมเครื่องต้องยกโค้งออกในรถเสมอ
ค่ะค่ะ
บ่คือสมัยเก่าเฮาสมัยเก่าเฮาก็ ต่อแต่บ่ล่มออกก็ซ่อมได้
จ้าพ่อ
เสมอนี่เว้ยน็อต300ตัวพุ่น
อืม
ว่างมาใส่กระมังไว้เต็มอัญญะ
<laughs> ใส่ขึ้นให้เขาให้มันครบเด้อล่ะ
บ่พอ
เอา
ลางเทื่อ ได้หาเติมโอ้ย
เอามันหายไปไส
จังว่าบ่ฮู้
เอา คือวางสั่นเนาะวันนี้
บ่มีว่าเกิดจักเทื่อมีแต่บ่พอนะ
อืม
ที่มันบ่พอนั่นมันไปสอบมาจากบ่อื่นเขาบ่ใส่มาให้เต็ม
ค่ะ
ก็เลยได้หาเพิ่มไง
โอ้เป็นจั่งซั้นติ
ส่วนมากเป็นจังซั่นแหละ ก็เลยว่าโอ้รถนี่ ฝรั่งเฮ็ดขาดว่าบ่มีฝรั่งเฮ็ดเกิน
ค่ะ <laughs>
หาเติมตลอดนะ
ค่ะ
โอ้ยหาเวลาลงหาดก่อน
ค่ะพ่อ
ได้ครบหมดแล้วเนาะ
ครบถ้วนกระบวนการค่ะ
ยังแต่รับเงินตอนแลงตอนเย็นเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อันละโอ้ยสาธุส่งมันมาได้ FC เลย ให้มันเข้าเจ้า3คู่ เต็มๆเลยนะ
แมนจ้ะพ่อ
ให้มันแตกทั้ง3ตัวคุณอะไรเลยนี่
ถูกต้องค่ะ
มันจังสิ ไข่แน่ในเงินได้ทองใส่ลงทุน5 บาทก็จะหลายเติบ
ค่ะ
ต้องส่งกันมันกันทุกคนเด้อ FC เจ้าของสองมูลล่ะสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ